รู้ไหมครับว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในยุคของการเปลี่ยนแปลงแบบธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่เรากำลังอยู่ในยุคที่การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้นแบบไม่หยุดพักเลย นี่แหละครับคือโลกที่เรียกว่า Never Normal หรือสภาวะที่ไม่เคยปกติ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เอาละครับ ในส่วนแรกนี้เรามาทำความเข้าใจภาพใหญ่กันก่อนดีกว่า ว่าโลกที่มันทั้งวุ่นวาย ทั้งหมุนเร็วสุดๆ ที่เราอยู่กันทุกวันนี้เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมกฎเกณฑ์หรือตำราเล่มเดิมๆ ที่เคยใช้ได้ผล มันถึงใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ลองดูคำพูดนี้สิครับ สิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ ไม่ใช่ว่าอะไรที่มันเปลี่ยนไปนะ แต่คือความเร็วที่มันเกิดขึ้นต่างหาก คือวงจรการเปลี่ยนแปลงที่สมัยก่อนอาจจะใช้เวลาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ตอนนี้มันถูกบีบอัดลงมาเหลือแค่ สิบ ปีเท่านั้นเอง เร็วมากเลยนะครับ นี่แหละครับคำจำกัดความของแก่นเรื่องราวในวันนี้ Never Normal มันก็คือสภาวะที่การเปลี่ยนแปลงมันเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆ แถมยังคาดเดาอะไรไม่ได้เลย ซึ่งแน่นอนว่าวิธีการวางแผนแบบเดิมๆ การควบคุมแบบเก่าๆ มันใช้ไม่ได้ผลอีกแล้ว และ keyword สำคัญที่สุดเลยก็คือ นี่ไม่ใช่เรื่องชั่วคราวนะครับ แต่มันคือสภาวะถาวรใหม่ที่เราต้องอยู่กับมันไปตลอด โอ้โห ภาพนี้เปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเจนสุดๆ เลยครับ จากโลกแบบเก่าที่ทุกอย่างมันดูคาดเดาได้ มีความมั่นคง ระวางแผนเป็นเส้นตรงได้ สบายๆ ตอนนี้มันกลายเป็นโลกที่โกลาหลไปหมด ทุกอย่างมันเติบโตแบบก้าวกระโดด แล้วก็ต้องการการปรับตัวอยู่ตลอดเวลา เนี่ยแหละครับ คือความจริงที่เราต้องเผชิญหน้ากัน แล้วพอต้องมาเจอกับสภาพแวดล้อมใหม่แบบนี้ เราจะทำยังไงดีล่ะ จริงๆ แล้วเรามีทางเลือกสำคัญอยู่ สอง ทางนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่า เรื่องการเป็นคนที่แข็งแกร่ง หรือที่เรียกว่า Robust กับการเป็นคนที่ยืดหยุ่น หรือ Resilience เนี่ย เราควรจะเลือกทางไหนดี คำคมนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เราหยุดคลื่นไม่ได้ แต่เราเรียนรู้ที่จะโต้คลื่นได้ พูดง่ายๆก็คือ การปรับตัวเนี่ยมันทรงพลังกว่าการพยายามจะไปฝืนหรือต่อต้านมันเยอะเลย มาลงรายละเอียดของ สอง แนวคิดนี้กันหน่อยนะครับคำว่า Robust หรือความแข็งแกร่งเนี่ย ลองนึกภาพตามนะครับ มันก็เหมือนกำแพงหินที่ดูแข็งแรงมากๆ แต่พอเจอคลื่นยักษ์ซัดเข้ามาเต็มๆ ก็อาจจะพังครืนลงมาได้เลย ในขณะที่ Resilience หรือความยืดหยุ่น มันเหมือนกับต้นไผ่ครับ ที่มันพร้อมจะลู่ไปตามลม พอพายุพัดมามันก็แค่โอนอ่อนไปตามแรงลม แล้วก็กลับมาตั้งตรงได้ใหม่ แถมยังแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยซ้ำคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเรียนรู้ที่จะโต้คลื่นหรือสร้างความยืดหยุ่นที่ว่าเนี่ยได้ยังไงกันล่ะ คำถามนี้นำเราไปสู่ตัวอย่างจริง ๆ ที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ เลยครับ ใน part นี้แหละครับที่เราจะมาดูเรื่องราวแล้วก็โมเดลที่น่าสนใจมาก ๆ ซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพเลยว่าไอ้ความยืดหยุ่นเวลาเอาไปใช้จริง ๆ เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงผ่านเรื่องของนกฟีนิกซ์ซิปแล้วก็ Diode ครับ เรามาเริ่มกันที่เคสคลาสสิกอย่าง Hermès กันเลยครับ ย้อนกลับไปปี หนึ่งแปดสามเจ็ด เนี่ย พวกเขาคือสุดยอดผู้ผลิตอานม้ากับบังเหียนสำหรับชนชั้นสูงเลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับว่าจุดเริ่มต้นของเขาอยู่ในโลกที่กำลังจะถูกพลิกโฉมไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย แล้วจุดเปลี่ยนมันก็มาถึงครับ ยุคของม้ากำลังจะหมดไป รถยนต์กำลังจะมาแทนที่ แล้ว Hermès ทำยังไง พวกเขาไม่ได้จมอยู่กับอดีตนะครับ แต่หันไปคว้าเทคโนโลยีใหม่เอี่ยมในตอนนั้น ก็คือซิปนั่นเอง การปรับตัวเล็กๆ ครั้งนี้แหละครับ ที่ไม่ใช่แค่ทำให้บริษัทรอดนะ แต่ยังเป็นการสร้างอนาคตใหม่ทั้งหมดให้กับแบรนด์ด้วย ต่อมาเป็นโมเดลที่ชื่อว่า Diode Dilemma ครับ มันน่าสนใจมากนะ แนวคิดของมันก็คือ ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้มาจากการทำสิ่งต่างๆ อย่างถูกต้องอย่างเดียวนะครับ แต่มันต้องมาจากการทำสิ่งที่ถูกต้องด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราพายเรือไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว แต่พายผิดวิธีมันก็แค่เสียแรงเปล่า แต่ถ้าเราพายเรือเก่งมากเลยนะ พายถูกวิธีเป๊ะๆ แต่ดันพายไปผิดทิศทาง อันนี้อาจจะนำไปสู่หายนะได้เลย แต่หัวใจของโมเดลนี้ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความจริงที่ว่าความเกี่ยวข้องหรือ relevance เนี่ยมันมีวันหมดอายุนะครับ สิ่งที่เคยใช่ในวันนี้มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เลยในวันพรุ่งนี้ก็ได้ นี่แหละครับคือบทเรียนสำคัญเลย เราต้องคอยถามตัวเองตลอดเวลาว่า เฮ้ย สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันยังใช่อยู่หรือเปล่า เพราะความสำเร็จในอดีตมันไม่ได้การันตีอะไรในอนาคตเลย เอาละครับ เราคุยเรื่องกลยุทธ์องค์กรกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เรามาซูมเข้ามาที่เรื่องของคนกันบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของภาวะผู้นำในโลกยุคใหม่นี้ คำพูดของคุณ ที เอส Eliot นี่คมคายมากเลยครับ มันบอกเราว่าความเสี่ยงไม่ใช่ศัตรูนะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือประตูสู่การค้นพบ คือหนทางเดียวที่เราจะรู้ว่าขีดจำกัดของเรามันไปได้ไกลแค่ไหน มีแต่คนที่กล้าเสี่ยงเท่านั้นแหละครับ ที่จะค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง และในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดเวลาแบบนี้ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของคนที่เป็นผู้นำมันอาจจะสรุปลงมาเหลือแค่คำถามเดียวที่ทรงพลังมากๆ ก็คือทำไมถึงต้องมีคนอยากเดินตามเราด้วยคำถามนี้มันดึงทุกอย่างกลับมาที่ตัวเราเองเลยครับสำหรับทุกคนที่อยู่ในตำแหน่งผู้นำ โอเคครับ เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่คุยมาทั้งหมดอีกทีนะครับ หนึ่ง. ยอมรับให้ได้ก่อนว่าโลกไม่ปกติแบบนี้แหละ คือเรื่องปกติใหม่ของเรา สอง. เลือกที่จะยืดหยุ่นเหมือนต้นไผ่ ไม่ใช่แข็งแกร่งเป็นกำแพงหิน สาม. กล้าที่จะพลิกเกมแบบ Hermès เมื่อโลกเปลี่ยน สี่. ถามตัวเองเสมอว่าเรายังทำในสิ่งที่ใช่อยู่หรือเปล่า และสุดท้ายมองว่าความเสี่ยงคือส่วนหนึ่งที่จำเป็นของความก้าวหน้าครับ สุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปคิดกันต่อนะครับ ในเมื่ออนาคตมันไม่แน่นอน แล้วตอนนี้เรากำลังสร้างกำแพงหินที่แข็งแกร่ง หรือกำลังเรียนรู้ที่จะโต้คลื่นลูกใหญ่นี้กันอยู่ครับ